สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้เราขอบพระคุณพระเจ้านะครับที่วันนี้เรามีโอกาสมาร่วมกันใคร่ครวญพระวจนะคำของพระเจ้าอีกครั้งหนึ่งนะครับก่อนที่เราจะเริ่มอะไรในวันนี้แล้วก็อยากให้วันนี้เป็นวันที่เราได้ถวายเกียรติแด่พระเจ้าแล้วก็ให้พระคำของพระเจ้าเนี่ยนำวิธีคิดนำการดำเนินชีวิตของเรานะครับพระคำวันนี้นะครับเป็นพระคำที่หนุนใจให้เรารู้ว่าเราเป็นหนึ่งเดียวกันในพระเจ้าไม่ว่าเราจะเป็นใครจะเป็นแบบไหนก็ตามแต่เราก็จะเป็นหนึ่งเดียวกันในพระเจ้านะครับ พระคำวันนี้อยู่ในพระธรรม1โครินธ์บทที่12นะครับข้อ12ถึงข้อที่13นะครับเพราะว่า เหมือนกับร่างกายเดียวที่มีหลายๆอวัยวะ และอวัยวะทั้งหมดของร่างกายนั้นแม้จะ มีหลายส่วนก็ยังเป็นร่างกายเดียวพระคริสต์ก็ทรงเป็นเช่นนั้นเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นยิวหรือกรีก ทาสหรือไท เราได้รับบัพติศมาในพระวิญญาณองค์เดียวกันเข้าเป็นกายเดียวกัน และพระวิญญาณนั้นทรงเป็นเหมือนน้ำที่ประทานให้เราทุกคนได้ดื่ม พี่น้องครับเราขอบพระคุณพระเจ้านะครับพระคัมภีร์ในบทนี้เนี่ยกำลังพูดถึงว่าเราทั้งหมดเนี่ยผู้เชื่อทั้งหมดเนี่ยนะครับเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันในพระเจ้าเราอยู่ในร่างกายเดียวกันแล้วก็อาจารย์เปาโลนะครับก็ได้ใช้ภาพของร่างกายเนี่ยมาหนุนใจแล้วก็มาเป็นตัวอย่างเปรียบเทียบให้เรารู้ว่าเราที่เป็นผู้เชื่อทั้งหลายนะครับเราอยู่ในร่างกายอันเดียวกันโดยที่มีพระเยซูคริสต์เป็นศีรษะ แล้วในร่างกายอันเดียวกันเนี่ยอาจารย์เปาโลก็บอกว่าในร่างกายเดียวเนี่ยมีอวัยวะหลายๆอย่างเช่นมีตา มีหู มีหัวสมอง มีหัวใจ มีกระเพาะนะครับ มีมือ มีเล็บนะครับ มีอะไร มีฟันนะครับ มีลิ้น มีหลายอย่างเลยนะครับ มีหลายอย่างนะครับ ในร่างกายทั้งที่มองเห็นและที่มองไม่เห็น แต่ทั้งหมดนี้ประกอบกันเป็นร่างกายเดียวนะครับ เป็นคนคนเดียวนะครับ แล้วก็อวัยวะทั้งหมดของร่างกายเนี่ยนะครับ ก็ร่วมกันต้องร่วมกันทำงานนะครับเราก็จะทำให้ร่างกายเนี่ยก็เติบโตขึ้น พระเยซูคริสต์ก็เป็นอย่างนั้นเหมือนกัน พระองค์เนี่ยก็เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับพระบิดา และพระองค์ก็เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ถ้าเราเชื่อในพระองค์เราก็เป็นส่วนหนึ่งในพระองค์นะครับ แล้วก็พระองค์ทรงเป็นศีรษะนะครับ และที่เหลือเราทั้งหลายก็เป็นอวัยวะอันนั้น พระองค์ทรงเมตตาเราแล้วก็ให้เราทุกคนเนี่ย ไม่ว่า เราจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ข้อที่13บอกว่าไม่ว่าเราจะเป็นยิวหรือเป็นกรีกนะครับหรือว่าจะเป็นทาสหรือเสรีชนหรือคนที่เป็นไทที่มีอิสรภาพที่ไม่ได้เป็นทาสเนี่ย นะไม่ว่าเราจะยากจนเราจะมั่งมีเราจะมีความรู้หรือไม่มีความรู้เราจะเผ่าไหนก็แล้วแต่เราจะเป็นคนจีนคนไทยเป็นคนไทยใหญ่เป็นคนลีซูเป็นคนอาขาเป็นคนลาหูเป็นใครก็แล้วแต่หรือเราจะเป็นเด็กหรือเราจะเป็นผู้ใหญ่หรือเราจะเป็นผู้ที่ มีตำแหน่งทางสังคมหรือไม่มี ในพระเยซูบอกว่าเมื่อเราเข้ารับบัพติศมาในพระวิญญาณองค์เดียวกันแล้วเนี่ยเราก็เข้าเป็นกายเดียวกันเลยนะเมื่อเราเข้าเป็นกายเดียวกันแล้วเนี่ยนะครับเราทุกคนก็มีหน้าที่ดูแลซึ่งกันและกันและเราทุกคนก็มีหน้าที่ที่จะ ทำหน้าที่ของตนเองตามอวัยวะนั้นนะครับนะ ถ้าเราบอกว่ามือเนี่ย บอกว่าไม่อยากทำงานดังนั้นมือจะไม่เป็นอวัยวะของร่างกายก็ไม่ได้ถ้าหูนะครับเขาจะบอกว่าเขาไม่อยากฟังละเขาไม่อยากทำงานละนะเขาจะไม่เป็นอวัยวะนั้นก็ไม่ได้เพราะเขาอยู่ที่นี่อยู่แล้วแล้วหน้าที่ของเขาคือการฟังการรับรู้เพื่อจะทำให้เราเข้าใจและตอบสนองเรื่องต่างๆได้ ฉะนั้นเนี่ยพี่น้องในคริสตจักรของเราทุกคนนะพระคัมภีร์บอกไม่ว่าจะกรีกเป็นยิวเป็นไทยเป็นทาสเป็นเสรีชนเป็นเผ่าอะไรก็แล้วแต่เป็นคนประเภทไหนก็แล้วแต่เราอยู่ในร่างกายอันเดียวกันถ้าเราอ่านบทนี้ทั้งบทเราจะบอกว่ายิ่งอวัยวะยิ่งอ่อนแอเนี่ยยิ่งต้องดูแลเป็นพิเศษอวัยวะที่สวยงามอยู่แล้วก็ไม่ต้องตกแต่งอีกแต่อวัยวะบางอันที่ไม่สวยงามนะครับก็ต้องตกแต่งก็ต้องดูแลมันก็ต้องเอาใจใส่มันและพระคัมภีร์บอกยังบอกมากกว่านี้บอกว่าถ้าอวัยวะหนึ่งเจ็บนะครับอันหนึ่งอันใดเจ็บเนี่ยอวัยวะในร่างกายทั้งหมดก็พลอยเจ็บด้วยยกตัวอย่างถ้าเราเป็นเล็บขบเนี่ยนะครับแค่เล็บกับเนื้อเนี่ยนะครับมันชนกันเนี่ยเราก็จะเจ็บปวดมากหรือถ้าปวดฟันเนี่ยแล้วก็ปวดไปทั้งตัวเลยนะเพราะอะไรครับเพราะว่าถ้าอวัยวะอันหนึ่งหยุดทำงานนะครับร่างกายก็จะผิดปกตินะยกตัวอย่างเช่นถ้าหากว่า อะไรดีถ้าลำไส้ไม่ทำงานนะครับเราก็จะไม่ถ่ายแล้วเราไม่ถ่ายนะเราก็จะไม่สบายตัวนะครับหรือแต่ถ้าสมมติว่าเราปวดฟันแล้วฟันไม่สามารถทำงานได้นะครับเราก็จะสะท้านไปทั้งตัวแล้วเราก็จะหิวข้าวด้วยนะครับแต่เราจะทำอะไรไม่ได้เพราะเราจะปวดฟันฉะนั้นร่างถ้าอวัยวะอันหนึ่งหรือสมาชิกคนหนึ่งนะครับที่ ถูกกระทบกระเทือนและไม่สามารถทำงานต่อได้เนี่ยโดยที่เราไม่ให้ความสำคัญหรือไม่คิดถึงเขาเนี่ยนะครับก็เอาร่างกายของเราที่เป็นกายเดียวกันที่เราเป็นอวัยวะหนึ่งอยู่ข้างในเนี่ยนะครับ ก็ร่างกายนั้นก็สะเทือนไปคริสตจักรก็สะเทือนไปนะครับพระกายของพระเยซูคริสต์ที่พระองค์ทรงเป็นศีรษะก็จะสะเทือนไปดังนั้นเนี่ยน้ำพระทัยพระเจ้าเนี่ยพระองค์ ประทานพระวิญญาณบริสุทธิ์ให้กับเราและก็เราเข้าบัพติศมาในพระวิญญาณองค์เดียวกันและพระคัมภีร์บอกว่าพระวิญญาณนั้นก็เป็นเสมือนน้ำที่ทรงประทานให้ทุกคนให้เราทุกคนที่อยู่ในพระองค์เนี่ยได้ดื่มแล้วน้ำนั้นเนี่ยก็อยู่ในร่างกายของเราแล้วก็เป็นพลังแล้วก็เชื่อมเราทั้งหลายเข้าด้วยกันแล้วก็ทำให้เรามีชีวิตทำให้เราทั้งหมดสดชื่นนะครับเราเองก็จึงจำเป็นจะต้อง คิดถึงซึ่งกันและกันแล้วก็ช่วยเหลือซึ่งกันและกันโดยเฉพาะในยามโควิดอวัยวะหนึ่งเจ็บอวัยวะทั้งหมดก็พลอยเจ็บด้วยแล้วเราเองก็จะต้องมีส่วนช่วยเหลือซึ่งกันและกันเพราะเราเป็น ส่วนหนึ่งของร่างกายอันเดียวกัน แล้วขาดใครไม่ได้เราจะตัดนิ้วก้อยไปไม่ได้นะครับนะมันจะกระทบกระเทือนเรานะครับฉะนั้นขอพระเจ้าทรงเมตตาเราให้เราดำเนินชีวิตอย่างนี้ให้เราคิดถึงพี่น้องของเราเราไม่เพียงแต่อธิษฐานเผื่อตัวเราเองแต่เราอธิษฐานเผื่อพี่น้องของเราที่กำลังยากลำบากพี่น้องของเราหลายคนที่วิตกกังวลพี่น้องของเราหลายคนที่ต้องการการช่วยเหลือนะครับเราก็ไปช่วยเหลือพี่น้องหลายคนต้องการคำหนุนใจแล้วก็ให้คำหนุนใจพี่น้องบางคนนะครับก็ต้องการการตักเตือนใช่ไหมแล้วก็ตักเตือนด้วยความรักนะครับตักเตือนเหมือนในพระธรรมกาลาเทียก็บอกเหมือนกับการที่คุณหมอเนี่ยรักษาคนที่กระดูกหักต้องทำแบบนุ่มนวลนะครับแล้วเมื่อช่วยเขากลับใจได้แล้วก็จะเป็นสิ่งที่ดีมากนะครับฉะนั้นเนี่ยเราทั้งหมดเป็นอวัยวะเดียวกันนะเป็นร่างกายเดียวกันแต่เป็นคนละอวัยวะทำหน้าที่คนละส่วนยกตัวอย่างเช่น บางคนก็เป็นผู้รับใช้พระเจ้าบางคนก็เป็นกรรมการคริสตจักรบางคนก็เป็นครูระวีบางคนก็เป็นผู้นำของสตรีบางคนก็เป็นสมาชิกที่ดีที่คอยสนับสนุนที่ให้กำลังใจผู้นำตลอดเวลานะครับแล้วขอบพระคุณพระเจ้าฉะนั้นเราทั้งหมดเนี่ยร่วมกันทำงานเพื่อให้คริสตจักรของพระเจ้าที่พระเยซูคริสต์ทรงตั้งไว้ในโลกนี้เพื่อให้ประกาศข่าวประเสริฐเพื่อให้เป็นแสงสว่างเพื่อให้คนหลายคนได้รับความรอดเนี่ยให้คริสตจักรเติบโตขึ้นฉะนั้นเราเองจะต้องทำหน้าที่ของเราอย่างถูกต้องหูจะต้องทำหน้าที่ฟังหูจะไม่พูดหูจะไม่ต้องคิดหูจะไม่ต้องเคี้ยวอาหารแต่หูจะต้องฟังเพราะหูมีหน้าที่ในการฟังนะครับ จมูกนะครับก็จะมีหน้าที่หายใจแล้วก็กรองอากาศนะที่ ให้อากาศเข้าไปอยู่ในร่างกายของเรานะครับฉะนั้นเราเองต้องทำหน้าที่ของเราถ้าเราเป็นผู้นำเราเองก็ต้องรักษาชีวิตของเราให้ดีให้สมกับการเป็นผู้นำเราจะมีคำพูดมีคำหนุนใจที่ดีให้สมกับการเป็นผู้นำนะถ้าเราเป็นสมาชิกล่ะเราเองก็ต้องเป็นผู้ตามที่ดีแล้วจะต้องเติบโตขึ้นมาและทำให้คริสตจักรมีความหวังเพราะว่าสมาชิกคนหนึ่งจะไม่อยู่เป็นเด็ก กินอาหารเด็กกินเรื่อง เรื่องยากๆในพระคัมภีร์ไม่ยอมเรียนรู้เรียนแต่เรื่องง่ายๆแล้วไม่สามารถเรียนเรื่องยากๆไม่พัฒนาอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็จะไม่ได้ทำหน้าที่ของเราอะนะร่างกายโตหมดยกเว้นมือไม่โตมือลีบอย่างเงี้ยมันไม่ได้ขาลีบอย่างเงี้ยมันไม่ได้นะทุกส่วนต้องโตไปพร้อมๆกันนะครับดังนั้นอยากจะหนุนใจเราว่าเราทุกคนจะต้องทำหน้าที่ของตัวเองแล้วก็สู้แล้วก็เรียนรู้จากพระเจ้าและดำเนินชีวิตในพระเจ้าเพื่อให้ร่างกายคือคริสตจักรของพระองค์เนี่ยเติบโตขึ้นเราขาดใครไปไม่ได้สักคนหนึ่งนะเราจะตัดอันนี้ออกก็ไม่ได้นะครับเพราะว่านี่เป็นอวัยวะของเราจะตัดคนนั้นออกก็ไม่ได้นี่เป็นอวัยวะของเราดังนั้นอวัยวะคนไหนที่ตอนนี้ไม่ยอมทำงาน เพราะมัวแต่โกรธเคืองกันเพราะมัวแต่ ไม่พอใจบางเรื่องแล้วเราก็หยุดทำงาน ขอให้กลับใจใหม่เพราะว่าไม่ใช่เราคนเดียวที่มีผลสมมุติว่ามือทะเลาะกับขาเนี่ยนะแล้วมือไม่ทำงานขาก็ไม่ทำงานมือกับขามือคิดว่าไม่ทำงานแล้วขาจะลำบาก ขาคิดว่าขาไม่ทำงานแล้วมือจะลำบากแต่จริงๆมันไม่ใช่มันคืออวัยวะทั้งหมดในร่างกายลำบากของกายนั้นลำบากฉะนั้นถ้าสมาชิก คนหนึ่งที่ กำลังอยู่ในความขัดเคืองใจกำลัง ไม่ให้อภัยกำลังรู้สึกอยู่ข้างในเนี่ยนะแล้วก็ไม่มาเข้าร่วมกลุ่มไม่คริสต์ไม่มานมัสการก็ ร่างกายนั้นก็สะเทือนไปหมดนะครับ ฉะนั้นขอพระเจ้าทรงเมตตาที่วันนี้ให้เรารู้ว่า ถ้าเรารู้จักใครที่กำลังเป็นแบบนี้เราอธิษฐานเผื่อเขาแต่ถ้าใครกำลังเป็นแบบนี้เราได้อ่านพระคัมภีร์ตอนนี้อยากให้กลับใจใหม่อยากให้กลับมาเพราะว่าพระเยซูรักเราพระเยซูไม่ได้โกรธกับเราไม่ใช่เหรอเราไม่ได้โกรธกับพระเยซูใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่ควรทำให้ร่างกายอวัยวะนะที่พระองค์ทรงเป็นศีรษะที่พระองค์ทรงตั้งเอาไว้ที่พระองค์ทรงเป็นผู้นำเนี่ยกลายเป็นว่าร่างกายเติบโตไม่เท่ากันมีบางส่วนที่มันลีบไปนั้นขอพระเจ้าเมตตาที่เราจะกลับใจมาแล้วก็กลับมาร่วมกันรับใช้พระเจ้าพระคัมภีร์บอกว่าถ้า อวัยวะทุกอย่างทำงานตามความเหมาะสมตามหน้าที่ของเราแล้วเนี่ยคริสตจักรก็จะเจริญเติบโตขึ้นอันนี้พูดในพระธรรมเอเฟซัสนะครับอาจารย์เปาโลพูดแบบนั้นฉะนั้นหนุนใจเราเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันขาดกันไม่ได้ตัดออกก็ไม่ได้เพราะเราเป็นอวัยวะของร่างกายเดียวกันเราไม่ใช่เจ้าของร่างกายนะร่างกายเจ้าของร่างกายคือคริสตจักรก็คือพระเยซูคริสต์ที่พระองค์ทรงไถ่มานะครับฉะนั้นอยากให้วันนี้เราดำเนินชีวิตนะครับคิดถึงคนอื่นอธิษฐานเผื่อคนอื่นช่วยเหลือคนอื่นเหมือนกับว่าเรากำลังรักษา ร่างกายของตนเองแล้วเราก็ทำให้ร่างกายของตนเองเจริญเติบโตขึ้นด้วยดังนั้นขอพระเจ้าอวยพรนะครับอยากให้เรามีท่าทีแบบนี้ไม่ดูหมิ่นใครแล้วก็ช่วยเหลือด้วยความรักเหมือนกับเราเป็นกายอันเดียวกันซึ่งพระวิญญาณก็เป็นอย่างนั้นพระวิญญาณผูกพันเราเข้าด้วยกันนะครับโดยพระวิญญาณจึงทำให้เราเป็นอย่างนั้นเราก็ควรจะมีชีวิตแบบนี้ด้วยขอพระเจ้าทรงอวยพรเราแล้วก็ให้เราคิดถึงตลอดทั้งวันนี้นะ ขอพระเจ้าทรงเมตตาเราทุกคนนะครับสวัสดีครับ